สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูเล็กทิตินันค่ะ
แทนธีรวัตรครับ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่
อุทยานกล้วยไม้ป่าช้างกะค่ะ วัดป่ามัญจาคีรีนั่นเองค่ะ
อืม
และทุกๆปีนะคะ มัญจาคีรีนะคะ ก็จะจัดงานเทศกาลกล้วยไม้ป่าบานค่ะ หรือของดีเมืองมัญจาคีรีนั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ น้องแทนก็จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคมถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ครับเราจะจัดขึ้นที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรีนะครับผมมาร่วมชมขบวนแห่สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวมัญจาคีรีของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอมัญจาคีรีด้วยค่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าจะเป็นการรำที่มีเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งเป็นท่ารำของชาวอำเภอมัญจาคีรีเองเลย
โอ้ ใช่ครับแล้วก็ในงานเนี่ยจะมีการประกวดกล้วยไม้นะครับผมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรการเดินแฟชั่นผ้าไหมนะครับผ้าไทยและก็การจัดคุ้มวัฒนธรรมครับ
อ่า ค่ะ และที่สำคัญเลยจุดเด่นของงานเลยนะคะก็คือ
อืม
การเยี่ยมชมกล้วยไม้ป่าช้างกะค่ะน้องแทน ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติคือที่นี่เล้
โอ ที่นี่นะครับผมมีกล้วยไม้นะครับมากกว่า
ย
สี่พัน ต้นนะครับผมจะเป็นกล้วยไม้ที่เกิดขึ้นเองเนาะตามต้นไม้นะครับที่เกิดขึ้นเอง่ตามธรรมชาติต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่ามีอายุมากกว่าร้อยปีเลยทีเดียวครับน่าสนใจมากๆเลยครับพี่หนูเล็ก
โอ้ ใช ใช่ ใช่แล้วค่ะ น้องแทนค่ะที่อำเภอมัญจาคีรีของเรานะคะ ไม่ได้มีแค่เทศกาลกล้วยไม้ป่าบานเท่านั้นนะ
แน่นอนครับเพราะว่าอำเภอมัญจาคีรีของเราเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายและจะมีที่ไหนกันบ้างวันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูกันครับตามพวกเรามากันเล
มาค่ะ
ย
ที่แรกจะพาคุณผู้ชมมาดูที่อุทยานกล้วยไม้ช้างกะ วัดป่ามัญจาคีรี ซึ่งมีพื้นที่ สิบห้า ไร่ เป็นบริเวณที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสม และมีความชื้นตลอดทั้งปีค่ะ จึงพบกล้วยไม้ช้างกะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติจำนวนมากกว่า สี่พัน ต้น เกาะตามกิ่งและลำต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุนานนับร้อยปี เช่นต้นมะขามค่ะ ที่มีมากกว่า สองร้อยแปดสิบ ต้น กล้วยไม้ช้างกะ มีคุณลักษณะต้นที่ตรง มีรากใหญ่และยาว ขนาดใบค่อนข้างใหญ่และหนาค่ะ ซึ่งซ้อนสลับกันไปมาซ้ายขวา ช่อดอกเอ็นโค้งเล็กน้อย ต้นที่สมบูรณ์นะคะ จะมีพวงดอกยาวหนึ่งฟุตค่ะ มีกลีบดอกสีขาว แต้มสีม่วงชมพู จะบานได้ทนเป็นอาทิตย์ และมีกลิ่นหอมฟุ้ง จะเริ่มออกช่อตั้งแต่เดือนธันวาคม และบานเต็มที่ในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ
จากนั้นก็ไปสักการะขอพรที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองมัญจาคีรี ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหันหมู่ที่สอง ถนนกลางเมือง ตำบลกุดเขา เป็นศาลที่ชาวบ้านหันได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นที่เคารพ สักการะ และบนบานศาลกล่าว เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชุมชน ประชาชนในชุมชน หมู่บ้าน ให้ความเคารพ สักการะ กราบไหว้บูชาและขอพร จะมีการเลี้ยงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม หรือประมาณเดือนมีนาคมของทุกปี ก็คือบุญเบิกบ้าน และเดือนพฤศจิกายนของทุกปีครับ
และแน่นอนค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวชมงานกล้วยไม้ป่าบานของดีเมืองมัญจาคีรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สนามที่ว่าการอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของอำเภอมัญจาคีรี ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะ พร้อมทั้งสืบสานวัฒนธรรมขนบประเพณีธรรมเนียมอันดีงาม กระตุ้นให้ภาครัฐ ภาคเอกชน รวมทั้งประชาชนนะคะ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ช้างกะ ไว้เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมัญจาคีรีค่ะ ซึ่งงานนี้ยังได้ส่งเสริมให้เกษตรกรได้นำผลิตผล ผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นของดีในทุกพื้นที่ตำบล หมู่บ้าน ออกมาจัดแสดงและจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว เพื่อก่อให้เกิดรายได้แก่ประชาชนและชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ไม่เพียงเท่านี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามของสิมที่วัดสะทองบ้านบัว ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ปี ตั้งอยู่ที่บ้านบัวหมู่ที่หนึ่งและสิบเจ็ด ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี ซึ่งเป็นอาคารทรงคุณค่าทางสถาปัตยกรรม ที่แสดงลักษณะเด่นชัดของพื้นถิ่นอีสาน โดยภายนอกอาคารประดับแว่นแก้วฐานปลูกชี และภายในอาคารประดิษฐานพระประธานศิลาทรายรูปแบบอีสาน เป็นสิมแห่งเดียวที่ประดับงานปูนปั้น และยังรักษางานดั้งเดิมไว้ได้อย่างดี
ออกจากสิมวัดสะทองแล้วนะคะ มาต่อกันที่บึงกุดเขาค่ะ เป็นหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลกุดเขา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นค่ะ มีเนื้อที่ประมาณ ห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ ที่มีความสำคัญระดับท้องถิ่นค่ะ มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ บริเวณบึงนะคะ มีทัศนียภาพที่สวยงาม และมีตำนานสืบต่อกันมาของแหล่งน้ำว่าที่บึงกุดเขานะคะ มีปลานานาชนิด โดยเฉพาะปลาขาวค่ะ จนทำให้น้ำมีกลิ่นคาว ชาวบ้านนะคะ จึงเรียกว่ากุดคาวค่ะ และเพี้ยนจนมาเป็นกุดเขาในปัจจุบัน จุดเด่นของที่นี่นะคะ มีดอกบัวแดงบานสวยงามค่ะ ช่วงยามเช้า และมีเกาะกลางน้ำค่ะ ที่ทางอำเภอมัญจาคีรีนะคะ ได้เตรียมส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ
อีกหนึ่งไฮไลท์เมื่อมาเที่ยวที่อำเภอมัญจาคีรีและต้องไม่พลาดก็คือหมู่บ้านเต่านะครับ ที่หมู่บ้านเต่าแห่งนี้จะมีเต่าบกชนิดหนึ่งอาศัยอยู่ ชาวบ้านแถบนั้นจะเรียกเต่าชนิดนี้ว่าเต่าเพก ลักษณะกระดองจะมีสีเหลืองแก่ปนน้ำตาล อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก บ้างก็จะอยู่บริเวณใต้ถุนบ้าน เพื่อรออาหารจากชาวบ้าน และมีศาลเจ้าปู่ฟ้าระงึม ศาลที่ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านกอก ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนและชาวบ้านแถวนั้นมีความเชื่อว่าเต่าในบริเวณดอนเต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงของเจ้าปู่ฟ้าระงึมอีกด้วยครับ
ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขายังมีบ้านพักโฮมสเตย์ที่รองรับได้ทั้งแบบครอบครัวและหมู่คณะค่ะ ที่จะทำให้ทุกคนนะคะจะได้เห็นหรือได้สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนของคนที่อยู่อาศัยร่วมกับเต่าเพกมาเป็นเวลานานค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเช้าๆนะคะ เต่าเพกจะเดินออกมาตามถนนหนทางค่ะ และจะเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่นักท่องเที่ยวจะได้ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์นะคะ ร่วมกับชาวบ้านและเต่าเพกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังจะมีผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปฝีมือชาวบ้านค่ะ พร้อมให้เรานะคะเลือกซื้อในราคาที่ย่อมเยา พร้อมกับร่วมทดลองจัดสานตะกร้า หรือว่าหมวก โดยมีคุณพ่อคุณแม่คอยให้คำแนะนำ เห็นไหมล่ะคะว่ามีความสุขแค่ไหนบรรยากาศอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
เอาเลยครับ ออกจากหมู่บ้านเต่าแล้วจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมผลิตภัณฑ์จากไหมอีรี่นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นก็คือการย้อมสีธรรมชาติ ตั้งแต่รังไหมจนถึงการสาวเส้น และร้อยเรียงเป็นผ้าทอสีธรรมชาติ พร้อมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ความเข้มแข็งตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำแบบครบวงจร ตั้งแต่รังดักแด้ ผ้าทอ และผลิตภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์จากไหมอีรี่สาวเส้นที่ทอด้วยกี่แบบพื้นบ้าน ย้อมสีธรรมชาติพร้อมการตัดเย็บเสื้อผ้าสวยงามทั้งแบบคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยครับ
จากนั้นไปเที่ยววัดป่าคำแคนเหนือ ตั้งอยู่ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น วัดเงียบสงบร่มเย็นมาก เหมาะกับคนที่อยากจะไปไหว้ขอพร นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด และยังมีเจดีย์เต่าหนึ่งเดียวในโลกที่ตั้งอยู่บนตีนเขาที่แวดล้อมไปด้วยป่าไม้ พระเกจิชื่อดังที่จำพรรษาวัดนี้คือ หลวงปู่โสกัสสโป พระกรรมฐานที่ดำเนินชีวิตเรียบง่ายแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่วัดยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในหมู่บ้าน
คราวนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติที่น้ำตกห้วยเข ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า บ้านคำปากดาว ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะอยู่บนเทือกเขาภูเมง ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพอง น้ำตกห้วยเขนะครับ เกิดจากลำน้ำขนาดเล็กหลายๆสายไหลมารวมกันบนแนวเขาทางด้านทิศเหนือของเทือกเขาภูเมง ซึ่งจะมีลำห้วยสามสายได้แก่ลำห้วยทราย ลำห้วยน้อย และลำห้วยเข ไหลมารวมกันที่ลำห้วยเข ก่อให้เกิดทัศนียภาพที่สวยงาม มีน้ำตกเป็นชั้นๆ ทางด้านบนเขา และไหลผ่านแนวหิน ซอกหินของเทือกเขาภูเมง ลงมาผุดเป็นแหล่งน้ำลำธารที่สวยงามทางด้านล่างของภูเขา ซึ่งเหมาะมากๆนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยวและพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้ครับ
ปิดคลิปนี้ที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลนางาม เป็นวัดหลวงปู่ผางค่ะ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เป็นที่เคารพสักการะของพระพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะ ปัจจุบันนะคะท่านได้มรณภาพไปแล้ว เหลือแต่อนุสรณ์สถานที่ประจุอิฐของหลวงปู่ผางอยู่ในบริเวณวัด วัดนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณเชิงเขา มีต้นไม้ป่าอยู่ร่มรื่นค่ะ เมื่อมีโอกาสนะคะ ต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้เต็มอิ่มกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอมัญจาคีรีที่เราสองคนพาคุณผู้ชมไปดู
ใช่แล้วค่ะน้องแทน แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวเทศกาลกล้วยไม้ป่าบานของดีมัญจาคีรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเยอะๆนะคะ
ครับผมวันนี้เราสองคนขอตัวไปเดินชมกล้วยไม้สวยๆกันก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย